วิธีที่เร็วที่สุดในการลดไขมันในเลือดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวช่วงท้ายจะเล่าให้ฟังค่ะ หลายคนพยายามที่จะกินคลีน ออกกำลังกาย แต่คอเลสเตอรอลก็ยังสูงอยู่ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ไขมันในเลือดสูงไม่ได้เกิดจากการกินอาหารที่มีไขมันเยอะๆอย่างเดียวนะคะ แต่ตัวการสำคัญก็คือแป้งและน้ำตาลค่ะ เมื่อร่างกายได้รับแป้งและน้ำตาลที่เยอะนะคะ อินซูลินก็จะพุ่งสูงค่ะ แล้วกระตุ้นให้ตับเปลี่ยนน้ำตาลไปเป็นไขมันไตรกลีเซอไรด์ซึ่งก็จะทำให้ไขมันในเลือดสูง หลายคนเข้าใจผิดพยายามที่จะลดไขมันโดย 1. ลดการกินไขมันดี ซึ่งไขมันดีจำเป็นต่อร่างกาย 2. กินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน แต่กินเยอะเกินไป ร่างกายก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลอยู่ดี 3. ออกกำลังกายหนักแต่ยังไม่ลดข้าวแป้งน้ำตาลก็ยังกินเยอะอยู่ วิธีที่เร็วที่สุดในการลดไขมันในเลือด 1. ลดแป้งน้ำตาล เพราะว่าเป็นตัวการหลักที่ทำให้ไขมันในเลือดสูง 2. กินไฟเบอร์ โปรตีน และไขมันดี ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายเผาผลาญไขมันได้ดียิ่งขึ้น 3. ทำ intermittent fasting เว้นช่วงเวลาในการกินอาหาร จะช่วยเอาไขมันเก่าออกมาเผาผลาญได้ดีขึ้น 4. เดินเบาๆหลังมื้ออาหาร 10-15 นาที ซึ่งจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดก่อนที่จะเปลี่ยนไปเป็นไขมัน ใครอยากลดไขมันในเลือดเร็ว บันทึกเก็บไว้หรือว่าแชร์ให้คนที่เรารักนะคะ